ค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอปัจจัยที่ส่งผลต่อความเครียดของนักศึกษา ในระดับอุดมศึกษาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
ปัจจุบันนะครับนักศึกษาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ต้องเผชิญกับปัญหาความกดดันหลายด้าน ส่งผลให้เกิดความเครียด บางคนแสดงอาการเหนื่อยล้าหมดไฟ หรือมีปัญหาสุขภาพจิต หากไม่จัดการอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ ดังนั้นการศึกษาปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียดจึงสำคัญ เพื่อหาวิธีลดและจัดการได้อย่างเหมาะสม วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อศึกษาระดับความเครียดของนักศึกษาในระดับอุดมศึกษา วิชาเอกการศึกษาปฐมวัยนะครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์สองนะครับเพื่อวิเคราะห์ปัจจัยที่ส่งผลแต่แก่ความเครียดของนักศึกษา วิธีการเก็บข้อมูลนะครับ ใช้วิธีแบบผสมผสานดังนี้ 1. การสัมภาษณ์เพื่อวิเคราะห์เชิงลึก 2. แบบสอบถามผ่าน Google Form เพื่อรวบรวมข้อมูลจำนวนมาก
ระเบียบวิจัย ขั้นตอนการทำ 1. เลือกหัวข้อที่สนใจ 2. ศึกษาเอกสารวิจัยที่เกี่ยวข้อง 3. ตั้งสมมติฐานเช่น ปัจจัยการเรียนที่ส่งผลต่อความเครียดนักศึกษา 4. สร้างเครื่องมือในการทำวิจัย 5. รวบรวมกลุ่มเป้าหมาย 6. วิเคราะห์ผลข้อมูลจากการทำวิจัย และ 7. สรุปผลและเขียนรายงานผลการวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูลใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็น ขนาดกลุ่มตัวอย่างใช้สูตร ทาโร่ยามานี 1973 เพื่อให้การเก็บข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ และเป็นตัวประชากรได้อย่างเหมาะสม 1. กลุ่มตัวอย่าง นักศึกษาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ 1 และปีที่ 2 ขนาดกลุ่มตัวอย่าง 85.66 หรือ 86 คน 2. เครื่องมือในการทำวิจัย แบบสอบถาม Google Form และสัมภาษณ์
ข้อคำถามใน Google Form นะคะ ส่วนที่ 1 จะเป็นข้อพื้นฐานของผู้ตอบแบบสอบถามได้แก่ 1. เพศ 2. ระดับชั้นปี ส่วนที่ 2 นะคะคำถามวิจัย ปัจจุบันที่ส่งผลต่อความเครียดของคุณในระดับชั้นอุดมศึกษาเอกการศึกษาปฐมวัยจำนวน 8 ข้อ โดยระดับความเครียดจำแนกเป็น 5 ระดับนะคะ ระดับที่ 5 ผู้ตอบมีความเครียดมากที่สุด ระดับที่ 4 ผู้ตอบมีความเครียดมาก ระดับที่ 3 ผู้ตอบมีความเครียดปานกลาง ระดับที่ 2 ผู้ตอบมีความเครียดน้อย ระดับที่ 1 นะคะ ผู้ตอบมีความเครียดน้อยที่สุด ข้อคำถามนะคะ 1. คุณรู้สึกเครียดในเรื่องผลการเรียนมากน้อยเพียงใด 2. คุณรู้สึกเครียดจากการทำงานกลุ่มหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นมากน้อยเพียงใด 3. คุณรู้สึกเครียดจากภาระงาน หรือกิจกรรมในรายวิชาที่เรียนมากน้อยเพียงใด 4. คุณรู้สึกเครียดจากปัญหาทางเศรษฐกิจ และค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมากน้อยเพียงใด ข้อที่ 5 คุณรู้สึกเครียดจากฐานะทางบ้านมากน้อยเพียงใด ข้อที่ 6 คุณรู้สึกเครียดจากปัญหาสุขภาพมากน้อยเพียงใด ข้อที่ 7 คุณมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับผลการเรียนมากน้อยเพียงใด และข้อที่ 8 นะคะ คุณรู้สึกเครียดจากความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวมากน้อยเพียงใด
ต่อไปนะคะ ข้อมูลทั่วไป ประชากรนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ขนาดประชากร 109 คน กลุ่มตัวอย่างนักศึกษาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัยปีที่ 1 และ 2 ขนาดตัวอย่าง 85.66 หรือ 86 คน วิธีการกำหนดขนาดตัวอย่างนะคะ ใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นโดยใช้วิธีของยามาเนะค่ะ ข้อมูลทั่วไปนะคะที่ตอบแบบฟอร์มค่ะ เพศ ชายจำนวน 1 คน คิดเป็นร้อยละ 1.2% หญิง 85 คน คิดเป็นร้อยละ 98.8%ระดับชั้นปี ปีที่ 1 39 คน คิดเป็นร้อยละ 54.70%ปีที่ 2 47 คน คิดเป็นร้อยละ 45.30%ค่ะ ผลการตอบคำถามวิจัยนะคะ โดยแท่นพรมสีฟ้านะคะ เป็นมากที่สุด ระดับ 5 สีแดงเป็นมาก ระดับ 4 สีเหลืองปานกลาง ระดับ 3 สีเขียวน้อย ระดับ 2 สีม่วง น้อยที่สุด ระดับ 1 ค่ะ
ข้อมูลเชิงปริมาณนะครับคำถามที่ 1 คุณรู้สึกเครียดในเรื่องผลการเรียนมากน้อยเพียงใด ระดับความเครียดนะครับ มากที่สุด 19 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 22.09% น้อยที่สุด 0 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 0%ครับคำถามที่ 2 คุณรู้สึกเครียดจากการทำงานกลุ่มหรือปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นมากน้อยเพียงใด ระดับความเครียดนะครับ มากที่สุด 9 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 10.47%ครับ น้อยที่สุด 1 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 1.16%ครับคำถามที่ 3 นะครับ คุณรู้สึกเครียดจากภาระงานหรือกิจกรรมรายวิชาที่เรียนมามากน้อยเพียงใดครับ ระดับความเครียด มากที่สุด 9 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 10.47%ครับ น้อยที่สุด 1 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 1.16%ครับคำถามที่ 4 นะครับ คุณรู้สึกเครียดจากปัญหาด้านเศรษฐกิจและค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมากน้อยเพียงใด ระดับความเครียดนะครับ มากที่สุด 16 คนครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 18.61%ครับ น้อยที่สุด 3 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 3.49%ครับ
คำถามข้อที่ 5 นะคะ คุณรู้สึกเครียดจากฐานะทางบ้านเพียงใดค่ะ จากการตอบแบบสอบถามนะคะ มีคนตอบมากที่สุดจำนวน 9 คน คิดเป็น 10.47%ตอบมากจำนวน 36 คน คิดเป็น 41.86%ตอบปานกลางจำนวน 19 คน คิดเป็น 22.11%และตอบน้อยจำนวน 13 คน คิดเป็น 15.11%และตอบน้อยมากจำนวน 9 คน คิดเป็น 11.47%ค่ะ คำถามข้อที่ 6 นะคะ คุณรู้สึกเครียดกับปัญหาด้านสุขภาพมากน้อยเพียงใด มีคนตอบความเครียดระดับมากที่สุดจำนวน 7 คน คิดเป็น 8.14%ความเครียดระดับมากจำนวน 38 คน คิดเป็น 44.19%และความเครียดระดับปานกลางจำนวน 23 คนคิดเป็น 26.74%และความเครียดระดับน้อยจำนวน 11 คนคิดเป็น 12.79%และความเครียดระดับน้อยมากจำนวน 7 คนคิดเป็น 8.14%ค่ะ คำถามข้อที่ 7 นะคะ คุณมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับความเครียดมากน้อยเพียงใดค่ะ จากการตอบแบบสอบถามนะคะ มีคนตอบระดับความเครียดมากที่สุดจำนวน 12 คน คิดเป็น 13.95%และมีคนตอบความเครียดระดับมากจำนวน 46 คน คิดเป็น 53.49%มีคนตอบระดับความเครียดจำนวนปานกลางจำนวน 20 คน คิดเป็น 23.26%และมีคนตอบระดับความเครียดน้อยจำนวน 7 คน คิดเป็น 8.14%และมีคนตอบความเครียดระดับน้อยมากจำนวน 1 คน คิดเป็น 1.16%ค่ะ
8 นะคะ คุณรู้สึกเครียดจากความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวมากน้อยเพียงใด ระดับความเครียดมากที่สุดจำนวน 12 คน เปอร์เซ็นต์ 13.95%ค่ะ ระดับความเครียดมากจำนวน 36 คน เปอร์เซ็นต์ 43.02 ระดับความเครียดปานกลางจำนวน 16 คน เปอร์เซ็นต์ 18.61 ระดับความเครียดน้อยจำนวน 12 คน เปอร์เซ็นต์ 13.95% ระดับความเครียดน้อยที่สุดจำนวน 9 คน เปอร์เซ็นต์ 10.47%ค่ะ ข้อมูลเชิงอนุมานนะคะสำหรับงานวิจัยเรื่องความเครียดของนักศึกษาวิชาเอกการศึกษาปฐมวัยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ข้อมูลเชิงอนุมานใช้เพื่อแสดงสมมติฐานว่าปัจจัยส่วนบุคคลมีผลต่อความเครียดของนักศึกษาหรือไม่ ขั้นตอนหลัก 1. เก็บข้อมูลจากตัวอย่างของนักศึกษา เช่น อายุ เพศ พฤติกรรมการพักผ่อน ทัศนคติและระดับความเครียด 2. วิเคราะห์ทางสถิติ เช่น การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ เพื่อดูว่าปัจจัยส่วนบุคคล มีความสัมพันธ์กับความเครียดหรือไม่ค่ะ ข้อมูลเชิงคุณภาพ ข้อมูลจากนักศึกษาเอกวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พบประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความเครียด 4 ด้านได้แก่ 1. ด้านการเรียน ภาระงาน การสอนทำให้เกิดแรงกดดันและเกิดความวิตกกังวลได้ 2. ด้านเศรษฐกิจ ปัญหาค่าใช้จ่าย หรือปัญหารายได้ในครอบครัวค่ะ 3. ด้านความสัมพันธ์ ความขัดแย้งจากเพื่อน ครอบครัวและอาจารย์ส่งผลต่อความเครียด 4. ด้านสุขภาพ การพักผ่อนไม่เพียงพอ และปัญหาสุขภาพร่างกายส่งผลต่อความเครียดค่ะ
สรุปผลการศึกษาค่ะ ปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียดของนักศึกษา วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มี 4 ด้านดังนี้ ด้านความสัมพันธ์ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขภาพ ด้านการเรียน โดยปัจจัยที่ก่อให้เกิดความเครียดมากที่สุดคือด้านการเรียน การทำงานกลุ่ม ปัจจัยที่มีผลก่อให้เกิดความเครียดระดับมากคือด้านความสัมพันธ์ ปัจจัยที่มีผลก่อให้เกิดความเครียดในระดับปานกลางคือด้านเศรษฐกิจ และปัจจัยที่ส่งผลที่เกิดให้ก่อความเครียดระดับน้อยที่สุดคือด้านสุขภาพค่ะเนี่ยนะคะ ในการนำผลวิจัยไปใช้มหาวิทยาลัยควรจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิต สนับสนุนการจัดการความเครียดของนักศึกษา เช่น การให้คำปรึกษา การอบรมทักษะและการบริหารเวลา และการสร้างเครือข่ายสนับสนุนความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาค่ะ ในการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ ควรขยายกลุ่มตัวอย่าง และการใช้เครื่องมือวิจัยที่หลากหลาย เช่น การสอบถามเชิงปริมาณ และการสัมภาษณ์เชิงลึก เพื่อให้ได้ข้อมูลรอบด้านและชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ